ยกน้ำขึ้นเลยนะคะ ยกน้ำขึ้นถวายเลยนะคะ
นี่คืออยู่หน้าวัดศรีบุญเรืองครับ
ยกน้ำขึ้นเลย ยกน้ำขึ้นเลยนะคะ ยกน้ำขึ้นเลย ข้างหน้ายกน้ำขึ้นเลยค่ะ
เอาร่มออกครับเอาร่มออก นั่งตัวตรงๆครับตัวตรงๆครับยกน้ำเลยครับยกน้ำ ยกน้ำเลยครับฮะหน้าวัดศรีบุญเรืองครับ ฮะวัดศรีบุญเรืองหมู่หกตำบลบึงทับพะไลอำเภอ เก้งสนามนางครับจังหวัดนครราชสีมา
ไม่ต้องหมอบเด้อ หมอบ ยกขึ้นถูกต้องแล้วดีแล้วครับดีแล้ว
ยกเลยครับยกตัวตรงๆเลยครับยกน้ำเลยครับถวายหลวงตาครับ ถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วยถอดหมวกด้วยครับ อ่ายกน้ำเลยครับคุณแม่ยกเลยครับยกเลยครับยกเลย ยกน้ำเลยครับยกเลย นี่ครับตรงนี้ก็อยู่หน้าวัดครับ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ไม่เป็นไรนะหลวงตาไม่เคาะรถนะ ถึงบ้านหนองบัวบานแล้วครับ